28เขาบอกลำดับเลขาคณิตรับทราบครับพจน์ที่3เป็น100เฮ้ยแล้วก็พจน์ที่10เป็น 12,800 ง่ายมากสไตล์นี้พี่บอกเลยในหนังสือพี่เป็นแบบฝึกหัดที่แบบ basic สุดๆเพราะว่าตอนที่เราเรียนกันเราจะจำได้ว่าพี่สอนอันที่ยากกว่านี้เยอะมากๆนะครับถ้า pattern นี้คือแบบ pattern ออกสอบในโรงเรียนหรือ quiz ในโรงเรียนที่พี่บอกว่าเป็นเลขพื้นฐานด้วยซ้ำจะไม่สามารถเป็นเพิ่มเติมเพราะมันง่ายเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นจากเว็บแรกตรงนี้ก่อนพี่จิวหาก่อน A3 คือเท่าไหร่นะ100อันนี้เขาบอกพจน์ที่นะไม่ใช่อนุกรม คือเท่านี้รู้และโจทย์บอกเลขาคณิตเลขาคณิตหัวใจหลักคืออะไรก่อนถามแล้วคุยกันแล้ว
R กับ A หนึ่ง
A1 กับ R เราเขียนสรุปกันมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้คีย์สำคัญก่อนว่าจะทำอะไรโจทย์ถามว่าจะมีกี่พจน์ ที่เป็นอะไรนะจำนวน3หลักจำนวน3หลักจะมีอยู่กี่อะไรนะจะมีพจน์ที่เป็นจำนวน3หลักอยู่กี่พจน์งั้นอย่าพึ่งปัญหาของน้องๆไปนั่งหาอะไรก่อน R กับ A1 ก่อนแล้วเหลือเราค่อยๆไล่แบบบ้านๆเลยก็ได้เพราะเรารู้ว่า10ตัวเนี่ยมันหมื่นกว่าแสดงว่าเราไล่แค่ไม่เกิน10ตัวแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้พี่อาจจะไล่จริงๆวิธีทำพี่มีให้ประมาณครึ่งหน้าโอเคไม่ต้องห่วงได้เสมอจากสูตรครับ
N
an เท่ากับอะไรนะ a1 r กำลัง
N
n ลบ1ป่ะ
ครับ
งั้นได้เป็นเอาเบอร์3ก่อนเนาะ a3 งั้นพี่ขึ้นก่อน a3 ของพี่ได้เป็น a1 r กำลัง3ลบ1เนาะ a3 ก็คือ100เท่ากับ a1 r ยกกำลัง2เนาะ
อืม
สมการที่1ครับ โดยตรงเนี้ยพี่จะติดไว้ก่อนนะครับและเวลาแก้ ในลำดับเลขาคณิตอะเราจะแก้สมการโดยการเอามาหารกัน นะครับหารกันคูณกันนะครับแต่ถ้าเป็นเลขคณิตจะเป็นบวกกับลบเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่จะได้เป็น a10 a10 ของพี่คืออยากแทนเลยว่ะไม่เป็นไรเขียนช้าๆก่อน
1 2 8 0
a1 กำลัง10ลบ1เนาะเพราะฉะนั้นได้เป็น12800ป่ะแป๊บนึงนะพี่ขอดูโจทย์ก่อนใช่โอเคครับ r กำลัง9พี่เป็นสมการ2พี่จะเอาตัวมาก หารตัวน้อยเนาะ เพราะฉะนั้นพี่ได้อะไร2หาร1ป่ะ
อืม
1 2 800ส่วนด้วยอะไร100ป่ะเท่ากับ a1 มันจะตัดกันได้เดี๋ยวพี่ขอเขียนก่อนช้าๆเนาะ โอเคครับสิ่งที่พี่จูได้ตัดตรงนี้ตัดเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ได้เป็น128เท่ากับอะไรนะ r กำลัง9 ลบ
R กำลังเจ็ด
2ซึ่งถามเหมือนกันหารกันอยู่จับเลขชี้กำลังมาลบกันและพี่จิวถามต่อว่าอะไรนะ r ในที่นี้มันให้ท่องเลขยกกำลังจาก exponential บอกให้ท่องมันจะช่วยเราดีมากๆ2มันคือ
สองกำลังเจ็ด
1 ต่อไปคือ2กำลัง7 r นี้กำลัง7บนกำลังเดียวกันตัดทิ้งได้เลย r ตอบ2ครับ แสดงว่าเดี๋ยวพี่จะเอา2เป็นตัววิ่งนะในการไล่เมื่อกี้สตาร์ทเริ่มต้นคือตัวที่3ใช่ไหม งั้นพี่พจน์ที่3นะพี่เขียนอย่างนี้ก่อน ฮะข้างล่างคือเลข100นะพี่จะคูณ2ไปเรื่อยๆนะโจทย์ถามหาเลยนะ พจน์ที่เป็น3หลักมีอยู่กี่พจน์ใช่ไหมงั้นแปลว่าน้องๆได้แล้วก่อนหน้านี้ก็ต้องหาร2ถูกปะ
อืม อืม
มันก็จะเป็น
ใช่ 50 25
อะไรก็ว่ากันไปพี่ไม่สนใจพี่ไล่แต่ข้างหน้าเลยนะและพี่ไม่หา A1 แล้วนะเพราะว่าพี่ไม่ใช่สาระสำคัญละต่อไปพี่คูณ2ไล่ไปเรื่อยๆเลย200ปะ
400 800
400แล้วก็800ปะถ้าคูณอีก
1,600
ซึ่งไม่ใช่
เกิน
ใช้ไม่ได้ มันเกินเพราะฉะนั้นมี4มี5มี6มี7นับเฉยๆตรงไหนที่หนูใช้ได้ ตรงบริเวณนี้เพราะฉะนั้นพี่จิวก็เลยได้ว่ากรอบนี้ทั้งกรอบครับ นับเลยมีกี่ตัว
สี่พจน์
4ตัวตอบ4พจน์ครับ ไม่ยาก จบโอเค